จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์นันทพานิช
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบอาทิตย์วิเคราะห์และผมจิตติศักดิ์นันทพานิชในสัปดาห์นี้เราจะคุยกันเรื่องเส้นทางการเมืองดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์อดีตรองนายกรัฐมนตรีหมาดๆของรัฐบาลประยุทธ์สองที่ประกาศลาออกพร้อมทีมอีกสี่คนซึ่งสื่อตั้งสมญาไว้อย่างสวยหรูว่าสี่กุมารซึ่งประกอบด้วยคุณอุตมะสาวนายนคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์คุณสุวิทย์เมสินทรีย์และคุณกอบศักดิ์ภูตระกูลใบลาออกมีผลตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับสื่อได้เผยข้อความจากไลน์ที่นายกได้ใช้เป็นช่องทางในการสื่อสารกับดร.สมคิดฝ่ายแรกในที่นี้หมายถึงพลเอกประยุทธ์นายกนะครับได้กล่าวทำนองว่าเป็นความจำเป็นทางการเมืองอีกฝ่ายก็คือดร.สมคิดก็บอกประมาณว่าเข้าใจเพียงเท่านั้นพันธะที่ทั้งสองฝ่ายมีต่อกันตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อเนื่อง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือยาวนานมาเกือบ ห้า ปี นับจากยุคคสช.สู่ยุคประชาธิปไตย New Normal เป็นอันสิ้นสุดลงโดยพลัน เรื่องนี้แม้นคุณอุตมะอดีตรัฐมนตรีคลังซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆกับโฆษกของกลุ่มแล้วก็ทำหน้าที่โฆษกให้กับดร.สมคิดไปในตัวจะยืนยันหลายครั้งว่าไม่ได้ถูกกดดันทางการเมืองที่ตัดสินใจลาออกในครั้งนี้และตอบคำถามที่สื่อถามแบบชี้นำทำนองว่าตกลงอ่ะจากกันด้วยดีไหมอ่าคุณอุตมะก็ตอบว่าจากกันด้วยดีทุกฝ่ายแต่ถ้าเราไล่เลียงเหตุการณ์ทางการเมืองนับแต่มีการเรียกร้องให้คุณอุตมะซึ่งตอนนั้นเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐจัดการประชุมพรรคโดยด่วนมาถึงการประชุมพรรคซึ่งมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการบริหารใหญ่โตคุณอุตมะก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอีกคุณสนธิรัตน์จากเดิมที่เป็นเลขาก็ไม่ได้เป็นเลขาอีกกระทั่งมาถึงวันที่ทีมดร.สมคิดตัดสินใจลาออกเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่ผมไล่เลียงมาเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการลาออกของดร.สมคิดและสี่กุมารมาจากแรงกดดันทางการเมืองไม่ใช่เป็นการจากกันด้วยดีเป็นการจากกันแบบปกติอย่างที่ทั้งสองฝ่ายพยายามสื่อสารกับสังคมนะครับบทสนทนาดังกล่าวอันนี้ผมหมายถึงบทสนทนาที่พลเอกประยุทธ์สื่อสารกับดร.สมคิดนะครับถือเป็นการสื่อสารทางการเมืองที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าในสภาพที่ชวนอึดอัดทั้งทางด้านพลเอกประยุทธ์นายกและดร.สมคิดกับทีมเพราะฝ่ายหลังเนี่ยรู้ว่าฝ่ายแรกจะรู้อะไร เพียงแต่รอว่าเมื่อไหร่เท่านั้นที่จะพูด ส่วนฝ่ายแรกก็พยายามทำทีว่าทุกอย่างปกติดี และพยายามทำให้บรรยากาศมันดูดี เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็คล้ายกับคนที่ยังไม่มีอารมณ์จะยิ้ม แต่ว่าฝืนยิ้มประมาณนั้นแหละครับ เรื่องนี้จึงใช้การสื่อสารผ่านไลน์เป็นช่องทางในการลดความเครียด เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ยังมีช่องว่างระหว่างสถานที่ ช่วยลดความอึดอัด ช่วยลดความกลัวที่ต้องบอกกับเพื่อนว่าถึงเวลาต้องจากกัน หลังจากที่เพื่อนทำงานหนักมาให้ตลอดเกือบเวลาสี่เกือบห้าปีนะครับ ส่วนฝ่ายหลังนั้นก็ต้องตอบตามมารยาทว่าจากกันด้วยดี แต่คนทั่วไปคอการเมืองที่ติดตามข่าวการเมือง ก็นึกถึงภาษิตดั้งเดิมของเรานะครับ ที่ว่าเสร็จนาฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพลขึ้นมาทันที เพราะภาษาการเมืองนั้นมักพูดอย่างแต่ความหมายอีกอย่างเสมอๆ คุณผู้ฟังคิดอย่างผมไหมครับ กล่าวถึงดอกเตอร์สมคิด เส้นทางการเมืองของนักการเมืองคนนี้มาจากสายวิชาการ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองยาวนานมาก ถ้านับจากคนมาสายวิชาการ โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจนะครับ ต้นทุนที่ดอกเตอร์สมคิดใช้พาตัวเองเข้าสู่แวดวงการเมืองคือความรู้ด้านกลยุทธ์ ซึ่งถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของคนไทยในสมัยนั้น อันนี้ผมหมายถึงช่วงเวลาประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กลางๆนะครับ ในหนังสือชุดแรกๆที่ดอกเตอร์สมคิดเขียนเกี่ยวกับกลยุทธ์ ชื่อคิดเชิงกลยุทธ์ เล่มนี้ตีพิมพ์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ตอนที่ต้องเน้นเป็นพิเศษก็คือตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ของหนังสือเล่มนี้ ดอกเตอร์สมคิดเขียนเรื่องการตลาดเพื่อการเมือง ดอกเตอร์สมคิดนิยามความหมายการตลาดเพื่อการเมืองไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่าเป็นการผนวกศาสตร์ทั้งสองเข้าด้วยกันเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง ซึ่งได้เปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขันเพื่อหาเสียงทางการเมืองจากรูปแบบดั้งเดิมที่อาศัยคุณสมบัติและความสามารถที่แท้จริงของนักการเมืองในการหาเสียงกับประชาชนมาสู่กระบวนการที่เป็นระบบและซับซ้อนขึ้น ยังมีอีกตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง ในหนังสือเนี่ยก็กล่าวอีกตอนหนึ่งว่าการประยุกต์แนวคิดทางการตลาดเพื่อประโยชน์ทางการเมืองนั้น หัวใจสำคัญอยู่ที่การประยุกต์แนวคิดทางด้านส่วนผสมของตัวแปรทางการตลาด ซึ่งในทางธุรกิจแล้วเป็นตัวแปรที่สามารถควบคุมและบริหารให้เป็นไปดังที่ปรารถนาได้ ตัวแปรดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันดีของนักการตลาดทั้งหลาย ซึ่งประกอบไปด้วย ตัวแปรด้านสินค้า ด้านการบริหารการจัดจำหน่าย การกำหนดราคา และการส่งเสริมการตลาด นักการตลาดจะบริหารส่วนผสมทั้งสี่ปัจจัยหลักนี้ ผนวกกับกลเม็ดอื่นๆ ในทิศทางที่สามารถเอาชนะคู่แข่งในการแข่งแย่งชิงความนิยมจากลูกค้า ซึ่งหากประยุกต์ในทางการเมืองแล้ว ก็คือประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงนั่นเอง สรุปอันนี้ผมสรุปเอง คือเป็นการเปรียบเทียบว่า ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงก็คือผู้บริโภคในมุมมองทางการตลาดนะครับ เชื่อว่าดอกเตอร์สมคิดได้นำความคิดนี้ หรือการตลาดเพื่อการเมืองมาใช้เมื่อเข้าสู่แวดวงการเมืองเต็มตัวในช่วงเวลาต่อมา ดอกเตอร์สมคิดเนี่ยเริ่มงานการเมืองแรกๆในฐานะที่ปรึกษาดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ตอนที่ดอกเตอร์ทักษิณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ แต่ตำแหน่งการเมืองที่เป็นเรื่องเป็นราวแรกๆก็คือเลขานุการดอกเตอร์ทนงพิทยะซึ่งเวลานั้นเป็นรัฐมนตรีคลังในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปีที่ไทยเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง ที่เราได้คุยกันเมื่อตอนที่แล้วนะครับ ดอกเตอร์สมคิดมีงานชิ้นหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากดอกเตอร์พนง คือนำข้อความไปแจ้งกับคุณเริงชัยมะละกานนท์ ผู้ว่าการแบงก์ชาติเวลานั้นว่า การเมืองไม่เอาแล้วหรือนายหนึ่งขอให้ลาออกไปเถอะเพราะว่าเวลานั้นเนี่ยคุณเริงชัยผู้ว่าการแบงก์ชาติตอนนั้นน่ะ มีปัญหาเรื่องนำสำรองระหว่างประเทศไปปกป้องค่าเงินบาทแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วสำรองมันร่อยหรอจนไทยต้องเข้า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับอันนี้ก็คือผลงานแรกๆของดอกเตอร์สมคิด นี่ชีวิตการเมืองของดอกเตอร์สมคิดมาถึงจุดเปลี่ยน เมื่อได้เวลานำความคิดการตลาดเพื่อการเมืองมาใช้ในภาค ปฏิบัติอย่างจริงจังเพราะว่าดอกเตอร์สมคิดเป็นหนึ่งในทีมที่ร่วมผลิตชุดนโยบายประชานิยมของพรรคไทยรักไทย ในในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเวลานั้นดอกเตอร์ทักษิณเป็นหัวหน้าพรรค จนกระทั่งพรรคไทยรักไทยชนะการเลือกเลือกตั้งในปีเดียวกันคือปี สองห้าสี่สี่ ชัยชนะคราวนั้นดอกเตอร์สมคิดได้ปูนบำเหน็จเป็นรัฐมนตรีคลังจากนั้นชีวิตก็โลดแล่น มีการผลัดเปลี่ยนไปเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ไปเป็นรองนายก แล้วก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีคลังอีกเป็นไปตามสถานการณ์การเมืองและช่วงเวลาและเกมการเมืองในเวลานั้นๆอันนี้ถือว่าตอนนั้นชีวิตการเมืองของดอกเตอร์สมคิดก็รุ่งโรจน์นะครับแต่ว่า ชะตากรรมของดอกเตอร์สมคิดมาถึงจุดพลิกผัน เมื่อเกิดวิกฤตการเมืองขึ้นในปี สองพ พันห้าร้อยสี่สิบเก้า เมื่อกลุ่มพันธมิตรชุมนุมขับไล่นายกทักษิณให้ออกจากตำแหน่ง แต่ว่านายกทักษิณเวลานั้นก็ปฏิเสธถอย บ้านเมืองก็ทำท่าจะไปต่อไม่ได้ กึกกึกกักกัก จะเดินหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ไม่ได้ และเวลานั้นเองที่ดร.สมคิด ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งให้ดำเนินการบางอย่าง แต่บังเอิญข่าว รั่วเข้าหูดร.ทักษิณ เหตุการณ์ครั้งนั้นเองที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างดร.ทักษิณกับดร.สมคิดสะบั้นลง ต่างฝ่ายต่างหันหลังให้กัน ชนิดทางใครทางมันจากบัดนั้นมากระทั่งบัดนี้ ต่อมานะครับ ในช่วงรัฐบาลสุรยุทธ์ ซึ่งสื่อตั้งสมญาว่ารัฐบาลขิงแก่ ดร.สมคิดได้รับแต่งตั้งให้เป็นประธานคณะกรรมการ ประสานงานและกระชับความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจ เป็นตำแหน่งยาวมากเลยนะครับ ก็ เวลานั้นเนี่ยหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุลเป็นรองนายกและดูแลภาคเศรษฐกิจให้กับรัฐบาลสุรยุทธ์อยู่ เมื่อชื่อของดร.สมคิดปรากฏ มันก็เกิดภาวะอึดอัดเหมือนกัน คลุมเครือคลุมเครือ ท้ายที่สุดดร.สมคิดก็ลาออกไปเอง ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ดร.สมคิดได้รวมกับ พันธมิตรตั้งพรรคชื่อพรรครวมใจชาติไทยพัฒนา แต่ว่าได้สสมาเก้าคน แล้วแต่ปีเดียวกันนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็ตัดสินใจยุบพรรคไทยรักไทย ดร.สมคิดในฐานะกรรมการบริหารคนหนึ่งก็ถูกตัดสิทธิการเมือง ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเว้นวรรคทางการเมืองยาว ดร.สมคิดก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัท อย่างเช่นสหพัฒน์ซึ่งมีความสัมพันธ์อันดีกับดร.สมคิดไปเป็น คณบดีให้กับมหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง แล้วก็ตั้งสถาบันทางด้านวิชาการเพื่อชุมนุมคนที่มีความรู้ความสามารถมาร่วมกันคิดทิศทางของประเทศไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของดร.สมคิดที่ชอบรวบรวมคนเก่งเข้ามาอยู่ด้วยกัน หรือถ้าใช้ภาษาแบบดั้งเดิมแบบหนังสือสามก๊กก็คือซ่องสุมนะครับ ต่อมาเนี่ยดร.สมคิดก็กลับคืนเวทีการเมืองอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปลายปลายปีนะครับ เมื่อพลเอกประยุทธ์เวลานั้นก็เป็นนายกก็คือประยุทธ์หนึ่งชวนมาร่วมรัฐบาล การมาของดร.สมคิดมันก็ย้อนไปเหมือนหนังม้วนเก่า เพราะว่าเวลานั้นอ่ะ พลเอกประยุทธ์ ใช้หม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธร กับทีมดูแลทีมเศรษฐกิจอยู่ เมื่อทีมของดร.สมคิดเข้ามา ทีมของหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธร ปรีดิยาธรก็ถอยออกไป เหตุการณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ แต่นี้ประเด็นอยู่ที่ว่า ตอนพลเอกประยุทธ์ พบ ดอกเตอร์สมคิดน่ะทั้งสองคนได้คุยอะไรกัน จริงๆเรื่องนี้มันไม่มีการบันทึกอย่างเป็นทางการนะครับแต่ผมไปดู ถ้อยแถลงของดอกเตอร์สมคิดเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มันมีข้อความบางช่วงบางตอนที่สะท้อนว่าทั้งสองคนได้คุยอะไรกัน ดอกเตอร์สมคิด บรรยายขอโทษครับพูดในสภาว่าอย่างนี้ครับ ผมหายไปสิบปี กลับมาอีกครั้ง เพราะนายกประยุทธ์ให้มาช่วยเป็นที่ปรึกษาท่าน ผมก็เรียนกับท่านว่าเศรษฐกิจหมายถึงในขณะนั้นไม่ดีเลย ถ้าเป็นชีพจร ก็เต้นแผ่วไม่แผ่วได้ยังไง ในเมื่อยุคก่อนหน้าที่คอสช.จะเข้ามาบ้านเมืองจลาจลวุ่นวายต่อมาเกิดน้ำท่วมใหญ่ ความเสียหายความเสียหายมหาศาลเราไม่โทษใครถือเป็นโชคร้ายของประเทศ หลังจากน้ำท่วมใหญ่หนึ่งปี จี ดี พี หล่นจาก เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือแค่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กระทั่งติดลบ ศูนย์จุดสี่ ในไตรมาสแรกของปี สองห้าห้าเจ็ด ก่อนที่คอสช.จะเข้ามาเงินเฟ้อต่ำกว่าศูนย์ ความมั่นใจทั้งหลายไม่มีเหลือนักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงเมืองไทยเพราะเกิดความไม่ปลอดภัยการส่งออกหดตัวเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ บ้าง สองเปอร์เซ็นต์ บ้าง เป็นปัญหาใหญ่ ที่ไม่ใช่จะแก้กันได้ง่ายๆคราวนี้มาคุยกันว่าตอนที่ออกสองคนคุยอะไรกันหมายถึงพลเอกประยุทธ์กับดอกเตอร์สมคิดความจริงเรื่องนี้ก็ไม่ได้คุยกันซึ่งซึ่งหน้าเหมือนกันแต่ว่าคุยผ่านสื่อเป็นหลัก หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายงานไว้ตอนหนึ่งนะครับว่า พลเอกประยุทธ์ใช้ไลน์แจ้งเหตุโละทีมเศรษฐกิจก่อนเดินทางไปจังหวัดระยองเพราะว่าตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องนายทหารอียิปต์ทะเลอร์ทะล่าหนีจากโรงแรมที่ใช้กักตัวออกมาเดินจนป่วนไปทั้งจังหวัดป่วนไปทั้งประเทศนะครับ มีความตอนหนึ่งว่าอันนี้ข้อความในไลน์นะครับ รู้สึกลำบากใจ รู้สึกแย่ ไม่รู้จะพูดต่อหน้าอย่างไร เมื่อดอกเตอร์สมคิดได้รับข้อความ ก็โทรหานายกทันทีอันนี้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐรายงานนะครับโดยนายกพูดกับดอกเตอร์สมคิดว่า มีความจำเป็นต้องปรับทีมเศรษฐกิจ ด้วยเหตุผลทางการเมือง ดอกเตอร์สมคิดก็ตอบกลับว่าไม่มีปัญหาขอให้สบายใจ ได้รู้ถึงความจำเป็นเข้าใจว่าในทางการเมือง นายกหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ต้องกังวล โดยส่วนตัวอย่างที่ได้แจ้งกับนายกไว้อยากกลับไปรักษาสุขภาพเพราะสุขภาพแย่มาก ส่วนเรื่องของสี่กุมารนายกไม่ต้องเป็นห่วง คราวนี้อีกตอนหนึ่งระหว่างที่นายกพลเอกประยุทธ์ ไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดศรีสะเกษในวันถัดมาก็ได้กล่าวถึงกรณีดร.สมคิดอีกครั้งหนึ่งว่า ดร.สมคิดบอกตนมานานแล้วว่า พร้อมทำตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตนไม่มีอะไรกับท่านยังเคารพเหมือนเดิม สิ่งที่สำคัญการทำงานของผม ผมเป็นทหารมีความผูกพัน ดูสิ ทำงานมาตั้งห้าปี สิ่งที่สำคัญวันนี้ท่านทำสำเร็จขั้นต้นกับผมมาแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่า ดร.สมคิดมีผลงานหรือไม่มีผลงาน คือเราสามารถมองได้อย่างนี้ครับว่าช่วงเวลาที่ดร.สมคิด อยู่กับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ยาวนานแล้วก็มีอำนาจเต็มโดยเฉพาะในฐานะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ คือช่วงแรกระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองห้าหกสอง เนี่ยหรือรัฐบาลประยุทธ์หนึ่ง ดร.สมคิดมีบทบาทเต็มอย่างที่ผมบอกเพราะเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจคุมกระทรวงการคลังคุมกระทรวงพาณิชย์คุมกระทรวงพลังงานอะไรประมาณแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าในรัฐบาลประยุทธ์สอง ตั้งเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองห้าหกสอง ถึงปัจจุบันเนี่ย ดร.สมคิดเป็นรองนายกก็จริงแต่ว่าได้คุมแค่สองกระทรวง การคลังกับพลังงานเนื่องจากรัฐบาลประยุทธ์สองเนี่ยมี พรรคร่วมหลายพรรค พรรคใหญ่อย่างประชาธิปัตย์ก็ดึงกระทรวงพาณิชย์ดึงกระทรวงเกษตรไปอยู่ในโควต้าพรรคภูมิใจไทยก็ดึงกระทรวงคมนาคมดึงกระทรวงสาธารณสุขไปอยู่ในโควต้า ฉะนั้นบทบาทของดร.สมคิดในช่วงรัฐบาลประยุทธ์สองก็ มีไม่มากนักนะครับเพราะพื้นที่เล่นมันถูกบีบลงมา นี้เรามาดูว่าในช่วงแรก ช่วงที่ดร.สมคิดเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจในรัฐบาลประยุทธ์หนึ่งระหว่างปี สองห้าห้าแปด ถึง สองห้าหกสอง นั่นนะดร.สมคิดได้ทำอะไรไว้บ้าง ที่สรุปเบื้องต้นที่เห็นชัดๆก็คือว่าสามารถผลักดันโครงการ อี อี ซี หรือพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก พื้นที่นี้ดร.สมคิด พูดเสมอว่ามันจะขึ้นมาแทน Eastern Seaboard หรือโครงการพัฒนาเศรษฐกิจ ภาคตะวันออกซึ่งพัฒนาขึ้นในยุครัฐบาลพลเอกเปรมเพื่อดึงทุนต่างประเทศเข้ามาแต่ว่าเมื่อมันผ่านมาหลายทศวรรษ มันก็เหมือนสินค้าหมดอายุ โครงสร้างเศรษฐกิจเปลี่ยนอุตสาหกรรมของไทยกำลังเปลี่ยนไม่ใช่ใช้เป็นอุตสาหกรรมใช้แรงงานหนาแน่นเหมือนเดิมฉะนั้นมันจะต้องมี อี อี ซี ขึ้นมาทดแทนนี่ อี อี ซี เนี่ย ก็มุ่งเน้นไปที่ อุตสาหกรรม S-Curve หรืออุตสาหกรรมที่จะสามารถขับเคลื่อนดันให้ จี ดี พี ไทยโต โตมากกว่าที่เป็นอยู่ อาทิอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุตสาหกรรมเกษตรเทคโนโลยี อุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่ม High-End นะครับ อุตสาหกรรมอาหารแปรรูป รวมทั้ง New S-Curve อย่างอุตสาหกรรมหุ่นยนต์เนี่ยเป็นต้น อันนี้คือสิ่งที่ดอกเตอร์สมคิดผลักดันและก็เห็นผลเป็นรูปเป็นธรรม รูปธรรมขอโทษครับจนบัดนี้ นี้นอกจากนี้แล้วก็ยังมีโครงการเมกะโปรเจกต์ชนิดเปลี่ยนเกมประเทศ ที่ดอกเตอร์สมคิดได้มีส่วนร่วมผลักดันออกมา อย่างเช่น โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน อู่ตะเภา สุวรรณภูมิดอนเมือง ตามด้วยโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก เพื่อดันไทยเป็นศูนย์กลางของอาเซียน อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของดอกเตอร์สมคิดที่เชื่อว่าถ้าไทยเป็นศูนย์กลางอาเซียนเนี่ยทุกอย่างก็จะไหลมา ไทยใครจะเข้ากลุ่มประเทศ ซี แอล เอ็ม บี คือลาวกัมพูชาเวียดนามก็ต้องผ่านไทย หรือจะลงไปทางใต้ผ่านมาเลเซียก็ต้องผ่านไทย อันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของดอกเตอร์สมคิดที่วางเอาไว้ แล้วที่ขับเคลื่อนโครงการ อี อี ซี ขับเคลื่อนโครงการเมกะโปรเจกต์ที่ผมได้ยกตัวอย่างมานะครับ แต่ในขณะเดียวกันในอีกมุมหนึ่ง ถ้าเรามองในเชิงสังคม ถึงแม้ในช่วงปี สองห้าห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง จี ดี พี โต แต่มันเกิดปัญหาที่ว่าการเติบโตของ จี ดี พี นั้นน่ะ มันไม่สามารถไหลลงไปสู่กลุ่มคนตัวเล็ก มันก็มีเสียงร้องเป็นระยะระยะว่ามันโตอะไรนะฮะ โตกระจุก แต่ว่าจนกระจายค่อนข้างเยอะ อันนี้เป็นปัญหา ผมว่ามันเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้ว ทั้งๆก่อนหน้าที่รัฐบาลประยุทธ์เข้ามา มันเป็นโจทย์ที่ทีมเศรษฐกิจใหม่ของรัฐบาลประยุทธ์สองต้องเผชิญ แล้วก็จะเป็นโจทย์ที่สาหัสสากรรจ์ทีเดียวครับ คราวนี้เรามาดูว่าเส้นทางการเมืองดอกเตอร์สมคิดในวัย หกสิบเจ็ด ปีนับจากนี้จะไปทางไหน จะจบเพียงเท่านี้ วางมือทางการเมืองไปรักษาสุขภาพ ผมว่าเป็นเรื่องยากคาดเดาครับ ว่าดอกเตอร์สมคิดจะวางมือการเมือง หรือรอเวลาหวนคืนเวทีการเมืองอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแน่ๆก็คือมรดกที่ดอกเตอร์สมคิดทิ้งไว้ให้กับการเมืองไทย คือแนวคิดเรื่องการตลาดเพื่อการเมือง ซึ่งเปลี่ยนโฉมหน้าในการหาเสียงของพรรคการเมืองไทยไปอย่างสิ้นเชิง ขอบคุณที่ติดตาม พบอาทิตย์วิเคราะห์ และผมจิตติศักดิ์นันทพานิชในสัปดาห์หน้า ขอบคุณครับ
จิตติศักดิ์พอดแคสต์ พบกับการวิเคราะห์ข่าว อาทิตย์วิเคราะห์กับจิตติศักดิ์นันทพานิช